พี่น้องมื้อนี้ได้ตำสบาย เล็บมือนาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวาวาช็อคโกแลตครับมื้อนี้พาพ่อมาครับพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็
เป็นแขกรับเชิญค่ะ
พาไอ้เฟิร์นมากินตำสบายนางแล้วเนาะ
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
มือนาง
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับส่วนปุ่นใส่เล็บมือนางครับรับชมอยู่จังหวัดใดในคอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้อง
กินได้เลยบ่นี่
เอาเลย
เนี่ยว่ากินได้บ่ล่ะเผ็ดแห้งอยู่เด้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว
นี่
มันเย็น
ขึ้นเมืองบ่ แซ่บบ่ ดูเขามาอีก
สุดยอดเลย
สัวใส่คลิปคือเมียงครับพี่น้อง
ผู้ใดตำนี่ ว่าบ่
เซียนโก้
เซียนโก้โอ้ยผู้สาวตำ
แมน ไปซื้อของกลับมาแล้วตำหาแล้ว
นี่ผู้สาวตำไปทา
ธรรมดาที่ไหนล่ะ นี่ครับ
เนี่ยว่าสิได้ลูกไผ่แล้วนี่
ต้นมะเขือเด่น
เอาบ่ยอด เอาลูกไผ่บ่
โอ้ย มันทอดแล้วไปคำควรอยู่
มันท่านไหนว่าหอดไว้สมควร แต่ขันได้เอาบ่
เอาก็เอา คนหยังหรอก
เอาผักบ่
มึงก็เอาให้พ่อคือเนาะนี่แม่ผักกะหล่ำเอ้ยผักกาดนะ
นี่พ่อ นี่ข้าวปุ้นให้เพิ่นเลย นี่ของจังจีเลยนี่
เออเห็นไงฮะเรา
นี่เอา นี่น้ำนี่น้ำนี่ใส่เข้าไป เฮ็ดเมียงนะ แซ่บพี่น้องเอ้ย
อ้าว
แซ่บบ่พ่อ
ครับ
แซ่บแล้วจะเรื่องหยำท่านบน
นี่ครับผักฟี่ครับ นี่ห่อเลย
ก็จืดได้สิวะ
น้ำมันหน่อยโพดหรือเปล่า
ไอ้กุ้งมันใส่ น้ำปลาแดกน้อยพุด
แซ่บอยู่เด้พี่น้อง
ถือกินน่ากินมากเลย
มาแม่เสียโอ
มา
เพิ่นว่าหยัง
ไอ้บอกหยัง ไอ้บอกว่าอู้บอกหลายขึ้นมาเร็วแท้
เสียโอครับ
สวัสดีครับผมโอโป้งเหลืองครับ
นั่งนั่งนั่ง
ครับเสีย
อีบ่ นี่บ่
กินก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
หนามันเถาบ่เนี่ยวัด หนามันเถาบ่
เฮ้ย แก่แน่อยู่
แก่แน่
แก่แน่
ให้ผมตรงปาก
แซ่บ
โอ้เผ็ด บอกเลยซวงแท้ เบื้องในถุงเห็นมันหลายๆเนาะลวกแล้วจึงได้เรื่องหน่อย
เกลียดเลย
มึงเห็นปลาหมึกสายบ่ จากตัวใหญ่ลวกมา <laughs> ตัวน้อย
แซ่บพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวเขาส่งลงว่านี่ ปกติบ่ค่อยเอิ้นค่ะ เอิ้นแต่ไอ้ไว้ แต่เขามีแนวกินเขาสิลักอยู่ลักกิน อันข้าวปุ้นหลายนี่ค่อยเอิ้นนะเนาะ
บ่แม่น โอ้ พี่น้อง บ่เผ็ดแล้ว นี่ก็พอส่ำนี้นะครับ พี่น้อง วาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยครับ อยากให้วาวาเฮ็ดคลิปหยังกับพ่อกับทีมงานครับ คอมเมนต์มาครับ มื้อนี้ก็ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ